สานฝันสาวไทยสุดๆค่ะ ซีรีส์จีนแนวตั้ง สร้างปรากฏการณ์ด้วยพล็อตสุดล้ำ นางเอกเป็นคนไทยค่ะ นาทีนี้นะคะ ถ้าพูดถึงคอนเทนต์วิดีโอที่มาแรงแบบแซงทางโค้งมาเลยนะคะ ไม่ว่าวัยไหนรุ่นไหนก็ต้องแวะดูเมื่อผ่านจอมา คงต้องยกให้ซีรีส์แนวตั้ง หรือว่า short drama ที่ออกแบบมาให้ดูง่ายจบไว ตัดต่อแบบฉับๆนะคะ บนจอมือถือโดยเฉพาะเลย ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยก็คงจะเป็นละครคุณธรรมของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ที่คนไทยเองก็ชอบดูสุดๆ โดยต่อมามีซีรีส์จีนแนวตั้งเกิดขึ้นมา เนื้อหาส่วนใหญ่นะคะ ดึงดูดผู้ชมได้ดี ทั้งแนวย้อนอดีต แนวมีระบบเทพช่วยชีวิต หรือแม้กระทั่งข้ามภพหรือเกิดใหม่ ความฮอตฮิตของซีรีส์แนวตั้ง แผ่ขยายไปในหลายๆประเทศ แล้วก็ทำเงินได้สุดๆเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ วงการซีรีส์แนวตั้งกำลังจะลุกเป็นไฟ เมื่อมีโปรเจกต์ร่วมทุนไทยจีน สุดอลังการที่พล็อตเนี่ยล้ำ แล้วก็ชวนฝันของสาวๆทั่วประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือเรื่องสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ หรือว่าชื่อจีนนะคะ อ่านว่าไทเม่ยชวนเย่โหเจียงจุนซินล้วนเลอนะคะ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้องมีเรื่องวุ่นๆลุ้นๆน่ารักแน่นอนนะคะ แต่ที่พีคกว่านั้นคุณผู้ชม แคสติ้งค่ะ เพราะว่านางเอกสาวสวยลูกครึ่งไทยอเมริกันอย่างลิซ่าอลิซาแอนไฮนะคะ สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง Blyss จากค่าย บี อี ซี Music ของช่อง สาม มาพลิกบทบาทครั้งสำคัญด้วย โดยเรื่องย่อของสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพนะคะ มาพร้อมกับพล็อตสุดว้าว ที่เหมือนหลุดออกมาจากนิยายที่สาวๆเคยอ่านกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องราวของบัว นางเอกนะคะ เป็นผู้หญิงไทยในยุคปัจจุบันที่จู่ๆเนี่ยก็ถูกผ้าคลุมลายมังกรปริศนา พาตัวเธอทะลุมิติข้ามเวลาไปสู่ยุคจีนโบราณแต่ว่าไอ้การข้ามภพครั้งนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่การไปเที่ยวชมวิวสวยๆ เพราะว่าเธอดันไปโผล่ในฐานะศัตรูที่ชะตากำหนดของเหวินซู่ แม่ทัพหนุ่มรูปงามแห่งราชวงศ์เหยียน เรื่องราวความวุ่นวายของสาวไทยสายโซเชียล ที่ต้องไปเจอกับแม่ทัพสุดเท่ผู้เต็มไปด้วยเสน่ห์และก็ความลึกลับ สิ่งที่ทำให้โปรเจกต์นี้นะคะ กลายเป็นกระแส Talk of the Town ข้ามคืนทันทีที่เปิดกล้อง ก็คือภาพฟิลแรกที่ถูกแชร์ออกมาค่ะเป็นภาพของนางเอกใส่ชุดไทยโบราณนั่งอยู่บนหลังม้า เคียงข้างกับแม่ทัพจีนรูปงามในชุดเกราะแบบดั้งเดิม ความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่ประสานอยู่ในเฟรมเดียวกัน ทำให้หลายคนคอมเมนต์ว่าพล็อตนี้มันล้ำเกินคาดไปแล้ว และเหมือนสานฝันกับสาวไทยที่อยากจะหลุดไปเจอแม่ทัพหล่อๆอีกด้วยค่ะ งานนี้นะคะบัวเดี๋ยวจะป่วนหัวใจแม่ทัพได้ขนาดไหน แล้วท่านแม่ทัพจะใจเต้นแรงกับสาวไทยต่างยุคต่างภาษาคนนี้ได้ยังไง ต้องตามไปดูกันเองนะคะ ส่วนพล็อตละครเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าสานฝันสาวไทยอยากเข้าจวนแม่ทัพสุดๆ ตอนนี้นะคะโปรเจกต์ยังคงอยู่ในช่วงถ่ายทำ แต่ว่ากระแสความคาดหวังเนี่ยพุ่งแรงจนแฟนๆเนี่ยต้องรอชมกันเลยว่า สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพจะเป็นซีรีส์แนวตั้งที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในปีนี้หรือไม่ ต้องรอติดตามชมกันเลยจ้า